ค่ะวันนี้จอมแจมก็จะมาเล่านะคะว่า DIFLINK คืออะไรค่ะ DIFLINK เนี่ยย่อมาจาก Data Interchange Format Link นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่เราจะสามารถรวบรวมลิงก์หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีในชีวิตเรื่องราวมากมายเนี่ยมาลงไว้ที่แพลตฟอร์มเดียวหรือลิงก์เดียวค่ะ ซึ่ง DIFLINK เนี่ยเหมาะสำหรับหลายๆกลุ่มมากๆเลย เดี๋ยววันนี้หนูจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ คือสำคัญมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราเปิดแบรนด์เนี่ยเราจะมีหลายช่องทางการขายเนาะ ทั้งทาง Shopee Lazada Line Official Instagram Facebook ต่างๆ เราสามารถรวมแพลตฟอร์มพวกนั้นเนี่ยมารวมไว้ในลิงก์เดียวได้ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกและง่ายต่อการเข้าไปเลือกใช้หรือว่าเลือกซื้อค่ะ แล้วก็กลุ่มต่อไปก็ร้านอาหารก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยทุกคนเริ่มกลับมาขายของขายอาหารออนไลน์กันแล้วนะคะ เราก็ง่ายต่อการที่เราจะแบบว่าให้ลูกค้ากดเข้าไปในลิงก์แล้วก็เห็นเมนูของเราได้อย่างง่ายดายค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ หรือว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ ที่มีหลายแพลตฟอร์มเนาะทุกคนจะรู้ว่า Instagram เนี่ยเขาให้เราใช้ลิงก์ได้แค่1ลิงก์เท่านั้นค่ะ DIFLINK เนี่ยก็เลยจะเข้ามาแก้ปัญหาในจุดๆนี้ ก็คือถ้าสมมติว่าหนูเนี่ยอยากจะใส่ DIFLINK ไว้ใน Instagram แต่ว่าหนูอยาก present ตัวเองให้เห็นทั้ง portfolio ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง Twitter ต่างๆนะคะ หนูก็สามารถรวมแพลตฟอร์มนั้นอะมารวมไว้ในแพลตฟอร์มเดียวได้ ซึ่งง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ เพื่อนๆจะรู้ว่าถ่ายคลิปยูทูบเบอร์เนี่ยเขาให้เราโฆษณาตัวเองน้อยมาก 3 วินาทีอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะ DIFLINK เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหา เพราะว่ามันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะคะ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาให้เกิดการไม่ตกหล่นใดๆทั้งสิ้นของแพลตฟอร์มของเราค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มช่างภาพศิลปิน หรือว่านักเรียนนักศึกษาที่มีผลงานสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะคะ และอยากจะเผยแพร่ก็สามารถนำผลงานของเราเนี่ยปรับเป็นลิงก์แล้วก็นำมาใส่ในแพลตฟอร์มเดียว เพื่อเวลาที่เราจะนำไปส่งงานหรือว่านำไปเผยแพร่เนี่ยทุกคนจะสามารถกดคลิกเดียว แล้วก็จะสามารถเห็นผลงานของเราได้ทุกอย่างในลิงก์เดียวเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ติดตามได้ที่ diflink.com ค่ะ